เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการกำเนิดของเสียงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน นักเรียนทั้งหมดยืนตรง เรามาเรียนรู้ก่อนว่าเสียงที่เราได้ยินมันคือเสียงอะไรบ้าง เสียงอะไรคะ เสียงหมา เสียงต่อไปจะเป็นเสียงอะไรดีนะ ใช่หรือเปล่า เสียงเล็กเสียงใหญ่ ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย เสียงอะไรคะ เสียงนก เสียงต่อไปนี่ เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรกันนะ ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย เสียงอะไรเอ่ย เสียงเสือหรือเสียงสิงโต เสียงเสือ จากธรรมชาติเรามาดูกันว่าเสียงที่เกิดจากธรรมชาติมันคือเสียงอะไรบ้าง เสียงแรกคือเสียงของหมาหรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ สุนัข เสียงของสุนัขเป็นยังไงคะ ห้องห้องเสียงต่อไป เสียงของอะไรคะแมว เสียงของแมวเป็นแบบไหน ถูกต้องเก่งมาก เสียงธรรมชาติเสียงต่อไป เสียงฟ้าผ่าหรือเสียงฝนตก ถ้าเสียงฝนตกเป็นยังไง เสียงยังไงคะเสียงฝนตก ถ้า เสียงฟ้าผ่า ถูกต้อง อันนี้ เสียงลม ถ้าลมพัดเบาๆเป็นยังไงคะ เสียงเป็นไง ถ้าลมพัดแรงลมพายุ ถูกต้อง ทีนี้ ที่เราเรียนไปแล้วอันนั้นเมื่อกี้คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติทีนี้เรามาดูว่าเสียงจากที่มนุษย์หรือคนสร้างขึ้นมา มันคือเสียงอะไรบ้างทำไมคนถึงสามารถสร้างเสียงขึ้นมาได้ เสียงอะไรคะ เสียงโทรศัพท์ อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่มาตามธรรมชาติ เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพราะมันจะมีหลายเสียงเลยใช่ไหมเราสามารถสร้างได้ เสียงต่อไป เสียงตบมือเนี่ยลองตบมือสิคะ อันนี้คือเสียงที่คนสร้างขึ้นมา แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่มีเสียงถูกต้อง
ไม่มีเสียง
เสียงอะไรคะ เสียงรถไฟ อันนี้ก็เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมามันดังปูนปูน ถ้าเราไม่ได้สร้างเราไม่กำหนดเสียงเข้าไปปุ๊บ มันไม่มีเสียง เสียงเครื่องดนตรีไทย อันนี้เขาไม่เรียกว่ากีตาร์เขาเรียกว่าจะเข้ เป็นเสียงของเครื่องดนตรีไทย มันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ก็จะตีแล้วให้เกิดเสียงขึ้นมา เข้าใจไหมคะ ทีนี้คุณครูมีเกมให้นักเรียนเล่น กล่องนี้นักเรียนทุกคนได้บัตรภาพคนละหนึ่งภาพแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนแต่ละคนเดินออกมาใส่กล่องให้ถูกต้องคุณครูบอกแล้วว่ากล่องนี้คือกล่องสำหรับเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ
เป็นกล่องสำหรับเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ กล่องนี้เป็นกล่องสำหรับเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะให้
กล่องนี้คือกล่องสำหรับเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเดี๋ยวจะเรียงลำดับเลยตั้งแต่เหนือคนแรกเหนือออกมาก่อน
บัตรนักเรียนคนละหนึ่งแผ่นนักเรียนเดี่ยวมาหยิบบัตรคนละหนึ่งแผ่นแล้วไปนั่งที่เดิมค่ะ บัตรอะไรก็ได้ไปนั่งที่เดิมก่อน
เหนือหันมายืนตรงนี้ แล้วเหนือก็หันภาพไปให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเหนือได้ภาพอะไร
ไอ้ตอนเรียนมาก่อน
อันนี้เป็นภาพใบไม้ลมถูกต้องอะตอมตอบถูกเป็นเสียงลม เพราะฉะนั้นบัตรภาพลมอันนี้ควรจะทุกคนไม่ต้องบอกนะคะควรจะอยู่ในกล่องไหนเอาไปใส่กล่องให้ถูกต้อง อันนี้กล่องธรรมชาติอันนั้นกล่องที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงลมมันเกิดจากธรรมชาติหรือคนสร้างขึ้นมา อ้าวเหนือใส่ในกล่องที่เกิดจากธรรมชาติถูกไหมคะถูกตบมือให้เหนือหน่อยเก่งมากค่ะ ต่อไปบอสมา อ้าวบอสหันไปให้เพื่อนดูบอสได้เสียงอะไรคะไก่เพราะฉะนั้นบอสใส่ไก่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น ถูกไหมคะถูกตบมือให้บอสหน่อยตบมือค่ะต่อไปอะตอมค่ะ อะตอมช่วยเพื่อนดู อะตอมได้เสียงเด็กร้องไห้ เด็กร้องไห้เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือคนสร้างขึ้นมาเอาใส่ให้ถูกต้อง ถูกไหมคะถูกตบมือให้อะตอมหน่อยเก่งมากต่อไปไผ่ มานี่มาช่วยให้เพื่อนดูก่อน
รถพยาบาลรถพยาบาลรถดับเพลิงรถพยาบาล
รถพยาบาลเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นมาใส่ให้ถูกต้อง ถูกไหมคะถูกอ่ะตบมือให้ไผ่หน่อยอ่ะต่อไปเฟิร์สมา อ่ะ รูปอะไรคะเสือ เสือเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเอาเฟิร์สใส่ให้ถูกกล่อง ถูกไหมคะถูก เก่งมากต่อไปจ้าจ๋า อ่ะจ้าจ๋าชูให้เพื่อนดูเสียงอะไรคะ เสียงเพลงเสียงวิทยุเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเอาไปใส่ให้ถูกต้อง ถูกไหมคะ ตบมือให้จ้าจ๋าหน่อยเอาบ้านหอมแล้วจะหมดแล้วดูสิยังไม่มีใครใส่ไม่ถูกเลยนะเก่งมากเสียงนก เสียงนกเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น ถูกไหมคะ เก่งมากลังเลนิดนึงเอาต้นมา ได้อะไรเอ่ยเสียงฟ้าผ่าคุณครูฟ้าผ่าเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเอาใส่ให้ถูกต้อง
ใส่บัตรภาพติด แล้วทีนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นอันนี้ จะแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มแล้วนักเรียนต้องแข่งขันกันคุณครูจะมีบัตรภาพให้กลุ่มละ1ชุดอยู่ในตะกร้า
อันนี้ธรรมชาติอันนั้นมนุษย์สร้างขึ้นเอาใส่ให้ถูกต้อง อันนี้ธรรมชาติอันนั้นมนุษย์สร้างขึ้นเสียงฟ้าผ่าเกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเดี๋ยวถ้ากลุ่มไหนทำไม่ถูกคุณครูต้องช่วย
อันนี้เป็นบัตรเป็นแผ่นป้ายเกี่ยวกับเสียงรอบตัวนักเรียนฟังดีๆนะคะ ถูกไหมคะ ต้องช่วยกันติดเอาแผ่นภาพมาติดบนแผ่นป้ายนี้ข้างบนนี้วงกลมสีชมพู
ให้คนหน่อยไปคนสุดท้าย เลสซิ่งได้รูปอะไรเอ่ย
เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ
นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเอาใส่ค่ะ
ข้างล่างวงกลมสีเขียวเป็นเสียงที่เกิดจากมนุษย์
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มจะต้องมาเลือกแผ่นภาพในแผ่นภาพนี้จะมีรูปภาพหลายๆรูปภาพอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปภาพเสียงปรบมือนักเรียนก็ช่วยกันคิดว่าเสียงปรบมือควรจะติดตรงธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นช่วยกันคิดเอาเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มก่อนแบ่งตามที่นั่งเลยวันนี้สมาชิกเราหายไป1คน1
ถูกค่ะตบมือให้เลส
2 3 4 4คนนี้เป็นกลุ่มที่1ค่ะมายืนประจำโต๊ะนี้ มาค่ะ5คนอ่ะกลุ่มนี้ให้5คนเลยมาอยู่ตรงนี้ค่ะกลุ่มที่2
โอ้
ทีนี้พร้อมยังคะทุกคนฟังคุณครูก่อนทุกคนสามารถหยิบได้คนละ1ภาพแล้วก็มาช่วยกันติดบนแผ่นป้ายของตัวเองห้ามไปติดของฝั่งตรงข้ามถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนไม่ต้องแย่งกันช่วยกันคิดดีๆถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนแล้วถูกต้องกลุ่มนั้นเป็นผู้ ชนะพร้อมยังคะ พร้อมแล้วตบมือ1ครั้ง พร้อมแล้วตบมือ1ครั้งยืนตรงนี้ พร้อมยัง เริ่มค่ะ สรุปแล้วมานั่งก่อนสรุปแล้วกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองกลุ่มไหนเสร็จก่อนคะกลุ่มที่สองเสร็จก่อนแต่ว่า เสียงกีตาร์ เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นเอ่ย มนุษย์สร้างขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดหนึ่งที่เสียงกบเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างหรือธรรมชาติ ธรรมชาติผิดหนึ่งที่นะคะผิดหนึ่งที่โดนปรับไป1คะแนนแต่สำหรับกลุ่มที่หนึ่งมีผิดเหมือนกัน แล้วก็เป็นยังไงคะผิดเสร็จไหมไม่เสร็จเพราะฉะนั้นถือว่ากลุ่มไหนชนะคะกลุ่มที่สองอ่ะตบมือให้กลุ่มที่สองหน่อยกลุ่มที่สองชนะ มานะคะทีนี้เราเรียนรู้มาแล้วว่าเสียงเกิดจากธรรมชาติเกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้นทีนี้ พอคุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำ